อะอายค่ะ
โอ้
เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูฝรั่งนะคะ ฝรั่งฝรั่งเก็บเต็นท์ฝรั่งเก็บศาสตร์หันอะโอ้ย
อีอ่อนวันนี้อ่อนในนั่งรถบัสดิ พี่โบให้นั่งรถบัส
ทำไม
แต่ว่าไปนั่งเอ็มจี
โอ้
เพราะอะไรไหม
เพราะเพราะอะไร
บอกบนรู้เรื่อง พี่โบก็เลยไล่
นะคะ เรามาดูฝรั่งเก็บเต็นท์ตอนตอนอันนี้เป็นหมอลำแล้วก็ เสร็จแล้วก็พอเป็นหมอลำเสร็จแล้ว พอเลิกแล้วก็มาเก็บของ
นี่แหละชีวิต
อืม
ภาคที่ริ้วหัวฟอง
ปวด
ความจริงทุกคน เพราะว่า
หมายถึงว่าไซมอนไซมอนเป็นผ้าคีริ้ว
เรา เราไม่เลือกงาน เราไม่อดตาย
เออ เออ เราไม่เลือกงานอะไรนะ
ไม่เลือกงานไม่อดตาย
เออ ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ความจริง ถูกต้องเชื่อไหม เรารวยเพราะใคร
ใช่ เพราะอะไร
โมทั้งวันอ้อนอัชราอ้อนอัชราโมทั้งวันจ้างเรา
เออ
จนเราซื้อโทรศัพท์ไอโฟนสิบสาม
นะเห็นไหมหมายหมายถึงพี่โบพี่ออนซื้อ
ไม่ใช่
โอโอเค
อ้อนอัชราจ้างเซมอนประกรณ์
เออ
เซมอนจนว่าซื้อโทรศัพท์ไอโฟนสิบสาม
น่ะเห็นไหม
เพราะกางเต็นท์ให้อ้อนอัชรา
เพราะกางเต็นท์ก็คือต่อไปจะไม่เป็นหมอไม่ร้องแล้ว
ใช่
จะมากางเต็นท์อย่างเดียว
ทำ ร้องเพลงไม่ได้อะไรเลยไปก่อนทุกคนเจอกันใหม่นะจ๊ะ
จ้ะ
ไม่ใช่
พี่ไซมอนไงจำไม่ได้เหรอลูกพี่ไซมอน พี่ไซมอนไง
โอ้ยอีแหล่หน่อย อีแหล่หน่อย อีแหล่น้อย
พี่ไซมอนไงลูก
เออ
ไปขึ้นรถไป
โอ้เบิ่งน้อง
โอ้ยพี่ไซมอนไงลูก
พี่ไซมอนไง หนูอย่าจกสิ
พี่ไซมอนหนูจำไม่ได้เหรอลูกไซมอนไง
กลัว
พี่ชัยไงลูก
กลัว
โอ้ยไซมอนเอ้ยเนาะพี่ชัยไงลูกจำพี่ชัยไม่ได้เหรอม่อนไงจะม่อนไง
เอ้ ย เอื้อยหยอก
ไงจะม่อนไง
แถวไหม
จะม่อนม่อนไงมาคือแต่เนาะอีพอเฮ็ดหยังอยู่
อืม
อีพอเฮ็ดหยังอยู่
เหรอ
อี
พ่อพยายามเราไม่พอแล้วนะ
เออ
เอาพ่อไปยังโอ้ย
อ่ะ bye bye ลูกอ่ะ
เรียกพ่อจ๋าดิ
bye bye อ่ะ bye bye
เอาไปบายจ้ะพ่อจ๋าไปยัง พ่อจ๋าไปยังครับ ไปแล้ว อย่างน้ำมู
ตันคร
เห็นหมูหลายก็อัยากขึ้นมาเล่นน้ำมู
บ เบตัน ตันครับ
ครับผม
อาตันครับ
ครับผมตาหน่อยคุณยายมาเอิญ
อ่ะอ่ะครับ
โอ้
น้องเบ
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 เออมันเขินเอื่อยน้องเบ
น้องเบ
จนได้บอกพ่อครับไปโรงพยาบาลเน่ถ้าไปโรงตรงถ้าไปโรงพยาบาลตอนนั้นก็
น้องตา น้องใบ น้องตา
น้องตา
โอ้ย
เลยไม่เจอกันนานเฮ้ย
เอ อเขิน ลูกหมอลำกับไงนะหมอลำนี่ล่ะโอ้ย
เขินไปหมดเลย
นี่แต่อีแม่เห็นไหมค่ะ
ถึงเรื่อง